สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน random ของคู่ที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันไม่ได้พูดคุยกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่า เป็นพลังงานโดยรวม เป็น random ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใครนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป แล้วก็หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่ รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ เรามาดูไพ่ เดี๋ยวจะใช้ไพ่ Oracle เปิดมาสัก ใบหนึ่งเป็นไกด์ให้กับ คนที่มาเจอคลิปนี้สักหน่อย ไพ่เนี่ยหมายถึงว่าวุฒิภาวะ การเติบโต การทำสมาธิ การรู้จักตัวเอง นั่นหมายถึงว่า บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ เกิดขึ้นนะคะ ไพ่พระจันทร์มืดหมายถึงแบบโอเค ก็ตรงกับ ที่มาดูคลิปนี้เลยคือการที่เราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียว เพื่อทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจในที่นี้คือความเข้าใจของตัวเราเองว่า เราต้องการความสัมพันธ์แบบไหน โดยเขาเรียกว่าอะไรดีอะ บางทีแล้วอะค่ะ เหมือนทุกอย่างอะ ดึงให้คุณกลับมา ให้พลังงานกับตัวเอง ก่อนหน้าคุณอาจจะ ให้พลังงานไปที่เขาหมดอะ จนคุณไม่รู้เลยว่า ชีวิตต้องการอะไรกันแน่ มีนะ มีลูกดวงประจำที่มาดู บางคนคือให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ แล้วพอ ไม่มีเขาอยู่ เขวเลย ทีนี้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เพราะก่อนหน้าคือโฟกัสที่เขาหมด คือ ชีวิตคือมีแต่เขาอะ แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเราต้องการอะไร เราอยากทำอะไร เราอยากเป็นอะไร คือนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ การรู้จักตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การเติบโต ถ้าหมายถึงในเรื่องของการเติบโตเนี่ย จะหมายถึงแบบ บางทีอะ อันนี้อาจจะบางคนก็ได้อะ ขี้น้อยใจ คิดมาก หรือแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ บางทีบางสิ่งบางอย่าง ที่ จะใช้คำนี้ก็ดูแรงไป หลุดออกจากชีวิตคุณอะเพื่อทำให้คุณเติบโต พอนึกออกใช่ไหมคะ บางอย่างรั้งคุณไว้อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ถ้าเป็นไกด์เนี่ย ไพ่แนะนำในเรื่องของการทำสมาธิซะด้วยซ้ำ การกลับมาแบบโฟกัสกับลมหายใจ การอยู่กับ ปัจจุบัน การให้พลังงานตัวเองอะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Justice The Devil คือเอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัดกันขาดอะ ยากมากๆ ยากมากๆเลย ตัวคุณเองอะเคยทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากๆด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็พอ Justice มันขึ้นมาเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างของคุณในตัวเองอะตื่นขึ้นแล้วว่าเฮ้ย คุณไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์เนี้ย ไม่มีความเท่าเทียม ซึ่งคุณก็รู้ ซึ่งถามว่าจริงไหม The Devil เขาเองเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็นคน control หรือแบบอยากได้อะไรต้องการอะไรก็ จะต้องการ ก็จะต้องได้ ในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าเขาตัดคุณขาดหรือยัง ก็ยัง แต่เขาเหมือนกับจะเป็นคนที่ ใช้เล่ห์อุบายอะไรบางอย่างที่จะ control ในความสัมพันธ์นะ จะต่างจาก Chariot Chariot นี่จะโผงผางจะตรง แต่ก็ยังดีกว่า Devil Devil เนี่ยเขาจะใช้เล่ห์ใช้กล อุบาย นะ ความสัมพันธ์นี้บางคนก็ตัดกันขาดยาก เพราะว่ามีพันธะภาระหรือห่วงผูกพัน หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือ เขามีคนอื่นในความสัมพันธ์น่ะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง คนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น ความรักสามเศร้าเสมอไปนะ บางทีเป็นสิ่งของหรือพันธนาการบางอย่างที่ ฉุดรั้งเขาเอาไว้อะ หรือแม้กระทั่งปัญหาในชีวิตของเขาด้วยก็ได้ที่เหมือนคุณจะต้องคอยตามล้างตามเช็ดคอยช่วยเหลือ The Empress คุณเป็นคนช่วยเหลือจริงๆนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทมากๆอะค่ะ คือ The Empress เนี่ยถ้าเวลารักใครอะคือทุ่มเท ทุ่มเทหมดเลย แต่เขาจะมีจุดหนึ่ง จุดที่ อย่าทำให้เขาดูโง่ ดู <laughs> คำแรงอีกแล้ว ดูไม่ฉลาด หรือ คือแบบ ไอ้ไม่เห็นคุณค่านั้นไม่เท่าไหร่นะ แต่ทำให้แบบว่าประมาณว่าก็เธอทำให้ฉันเองนี่ ประมาณนี้ The Empress จะดึงกลับมาทุกอย่างเลยนะ คุณเป็นคนที่ จริงๆอ่ะ ถึงแม้จะเจ็บหนักแค่ไหนอ่ะ หรือทุกข์ใจเศร้าใจแค่ไหน คุณไม่เคย แสดงออกมาให้ใครเห็น บางทีคนสนิทคุณจริงๆอ่ะ ยังดูไม่ออกเลย ความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณประนีประนอม มาเยอะนะ เราก็ถามว่าตัวเขาเองอ่ะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ย 3วันดี 4วันไข้ ขอใช้คำนี้นะ คือคาดเดาไม่ได้เลยอ่ะว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกอย่างหนึ่ง เขาชอบ control คือทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เขาแบบต้องการใช่ไหม แต่สักพักอ่ะก็เปลี่ยนอีกแล้ว หรือบางทีอะค่ะ คุณพูดอะไรบางอย่าง ผิดใจกันง่ายมากในเรื่องของคำพูดแบบนี้ด้วยก็ได้นะ ตัวคุณเองถามว่าในตอนนี้ หลายคนน่ะเก่งแล้วที่เริ่มกลับมา โฟกัส ตัวเอง โฟกัสการงาน โฟกัสการเงิน ตัวเขาเองอะค่ะ ถามว่าตอนนี้ก็โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานของเขา สิ่งที่เขาจะต้องดูแล เหมือนมีการวางแผนอนาคตชีวิตเอาไว้อะ ภาพจำคุณอีกใจหนึ่งคุณเหมือนยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรคุณรู้สึกว่าพูดหรือทำอะไรไป ก็ไม่ได้ดีขึ้น บางทีแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณรู้ด้วยว่า ยิ่งคบ ยิ่งคุย ยิ่งอยู่ด้วยกัน คุณรู้สึกว่าคุณตัวเล็กลง ตัวเล็กลง หรือเขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนด้อยค่าตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขานึกถึงคุณเลยอะ คือ เขาก็รู้นะว่าเขาเป็นสิ่งแย่ๆในชีวิตคุณ บางทีอะคนคนนี้เหมือน เขาเองเขาก็อยากให้คุณตัดใจจากเขา เพราะเหมือนเขามีความคิดที่ว่า เขาเองก็ไม่ได้ดีพอหรือแม้กระทั่งแบบ ถ้าเกิดว่าคุณน้อยใจเขาบ่อยหรือเสียใจเพราะเขาบ่อยอะค่ะ เหมือนบางทีเขาก็กลับมาคิดว่าเฮ้ย หรือเขาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณไม่ได้ เจ๊ ห้าไม้เท้า ความสัมพันธ์เนี้ยคุณเหมือนอดทนเสียสละมาตลอดเนาะ แล้วบางคนน่ะเคยสังเกตไหมว่า ก่อนที่คุณจะมาเจอเขาอะ พลังงานชีวิตของคุณคือบวกมากบวกหมายถึงว่ามีความสดใสมีความร่าเริง แต่คบไปคบมาคุยไปคุยมาคุณเหมือนโดน ดูดพลังงานชีวิตไปได้ง่ายๆ หรือแม้กระทั่งเป็นความสัมพันธ์ที่คล้ายๆแบบ เป็นคามาเป็นคู่กรรมที่ จะมีด้านใดด้านหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ายิ่งคบแล้วคุณมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันยิ่งแย่บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของเงิน หรือสภาพจิตใจความสัมพันธ์เนี้ยถามว่า มีบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างที่บอกคุณนะว่าไม่ใช่ เขาเป็นคนเหมือนคนชอบเอาชนะบางทีเขาก็เหมือนกับคนที่ มีความคิดทะเลาะกับตัวเขาเองเหมือนกันนะ โหความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะสร้างความเจ็บปวด สร้างบาดแผลกันจริงๆอะ วันนี้พลังงานดูหนักแล้วก็ ดูเหนื่อยมากๆเลยอะ ถามว่าโอเค เขาเองเขาก็สร้างบาดแผลในใจให้กับคุณ ตัวเขาเองก็เหมือนกับคนที่แบบว่า แบกรับทุกความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้เหมือนกัน เหมือนตอนนี้เขามีภาระต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบเยอะมากเลยรวมถึง ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณด้วย ถามว่าเขาปล่อยเบอร์ปล่อยแบบปล่อยวางความสัมพันธ์นี้หรือยังตัดหรือยังก็ยัง เขาเหมือนกับคนที่ไม่อยากให้คุณเหนื่อยเพราะเขาหรือเสียใจเพราะเขาอีกอะ คุณเองอะคุณก็หวังว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ย จะไปได้ต่อ หลายคนในที่นี้อยากพูดอยากคุยอยากทักทายนะแต่ว่า บางคนก็เลือกที่จะกลับมาอยู่นิ่งๆแล้วเลือกกลับมาอยู่เฉยๆ ทีนี้ในตัวเขาว่าเจ็ดดาบยังมีความลังเลอยู่จะบอกว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดเพราะเจ็ดดาบขึ้นมาคือความลังเล การกลับมาหันดูคุณการแอบสอดส่องคุณเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ใจตัวเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวมาดูใบต่อไปนะ The Wheel of Fortune ต้องปล่อยเวลา เพราะว่าในช่วงที่เขา ไม่ได้ พูดคุยกับคุณน่ะ เขากลับมาโฟกัส เขากลับมาเหมือนกับแบบอยู่กับตัวเองเนี่ยแหละ แล้วเขาคิดว่าชีวิตเขามันไม่ค่อยมีความสุข ทั้งๆที่ควรมีความสุข อัศวินถือถ้วย6ดาบ เขายัง ถามว่าที่เขาหันหลังให้กับคุณน่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะจบความสัมพันธ์นะ เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนที่แบบดีกับเขาจริงๆอะ แต่ภายนอกอะคุณจะเห็นแบบเฮ้ยเขาก็ไปทำอะไรใหม่ๆ ดูใช้ชีวิตใหม่ ดูมีความสุขดี แต่ตัวเขาอะเหมือนกับคนที่แบบ คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ สองเหรียญ สองเหรียญเป็นการติดต่อด้วยเหมือนกันนะ การติดต่อมาแบบกะทันหัน การติดต่อมาแบบ โดยไม่ได้ทันคิดอะค่ะ เพราะว่าอะไร The High Priestess คุณนิ่งจนเขากลัวที่ จะเสียคุณไปจริงๆอะ Strength สามถ้วย Strength การกลับมาของคนรักเก่า การกลับมาครั้งเนี้ย อาจจะกลับมาในตอนที่คุณเลือกที่จะจบสิ้นทุกอย่าง บางทีความสัมพันธ์เนี้ยที่ทะเลาะกันน่ะ เหมือนเขาอยากเอาชนะคุณในตอนนั้นนะคะ อยากจะเอาชนะคุณทั้งๆที่ ก็รู้ว่าเถียงกันไปทะเลาะกันไปก็ไม่ชนะ แต่ก็อยากเอาชนะอยู่ เอาจริงๆแล้วว่าเขาก็ได้รับบทเรียนในการ เติบโต คือบางทีอะไพ่การเติบโตหรือมีวุฒิภาวะ บางทีก็อาจจะหมายถึงเขาด้วย ว่าเฮ้ย จะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์บ้างนะ จะต้องรู้จักนิ่งบ้างนะ จะต้องรู้จักเย็นบ้างนะ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยในตอนที่ทะเลาะกันจะต้องมีบทเรียนที่ได้พูดไปตั้งแต่แรก บางทีอีโก้ที่เขามีหรืออัตตาที่เขามีอะค่ะ เขาก็ได้เรียนรู้ว่ามันเอามาใช้กับความรักอะ ไม่ได้ สิ่งที่ได้รับรู้เลยคือเขาเองเขาก็จะมีการเติบโตขึ้น มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น บางทีแล้วอะ3ถ้วย10ถ้วย การกลับมาปรองดองคืนดีครั้งเนี้ย เพื่อ ให้รู้จักตัวเองอย่างที่ไพ่ตั้งแต่บอกใบแรก ว่าชีวิตเราต้องการอะไร บางทีแล้วอะการที่เขาได้อยู่ตัวคนเดียวอะ เพื่อให้เขาได้รู้เหมือนกันว่า ชีวิตเขาต้องการคุณ ไม่ได้ต้องการสิ่งอื่นใด เนี่ยสี่ไม้เท้า การสมานฉันท์ การสามัคคี การปรองดอง การเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นในช่วงปีใหม่ ซึ่ง ต่างคนต่างเรียนรู้ในประสบการณ์เกี่ยวกับอดีตอะ บางทีการห่างกันครั้งเนี้ย ไม่ได้ทำให้แย่ลงนะ ราชาถือไม้เท้าแต่กลับทำให้ ต่างคนต่าง รู้แล้วว่า ตัวเองจะต้องทำยังไงให้ความรักอะ ดีขึ้น การก้าวไปข้างหน้า คุณจะรู้เลยว่าเขาไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมา ถามว่า ตัวเขาเองอะในช่วงนิ่งเงียบไปอะ เขาก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาแบบ ขาดความรับผิดชอบ หรือ ได้ทำผิดพลาด หรือบางทีแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นการละเลย การที่แบบว่า ไม่ได้เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณน่ะ ในตอนที่เขาเดินหันหลังจากไป คุณก็ทรุดเหมือนกันนะ ทรุดหนักเหมือนหาคำตอบให้กับตัวเอง หาคำตอบตลอดเวลาว่าแบบ เป็นเพราะอะไร คือคุณเศร้ามาก ย้อนกลับไปในตอนที่เขาหันหลังไปจากคุณน่ะ เขาจะคิดว่า อันนี้เป็นโดยรวมนะ เขาคิดว่าเขาจะมีใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่า ไม่มีใครแทนที่คุณได้ 4ดาบ เนี่ย เห็นป่ะ 5ถ้วย เนี่ย เราก็กลับมาเสียใจภายหลังอะ ตอนแรกก็ดูแบบ8ถ้วย 9ถ้วย เด็กถือถ้วยดูมั่นหน้ามั่นใจอะ เด็กถือถ้วยคือเริ่มรู้แล้วพลังงานเริ่มเย็น ไม่มีใครเหมือนคุณ เสียดายคุณนะคะ คนที่หันหลังเทคุณทิ้งไปกำลังเสียดายคุณอยู่นะ ในตอนนี้ กำลังเสียดายอยู่ The Love บางทีจักรวาลก็ต้องการสอนคนทั้งคู่อะค่ะ คุณจะได้รับการติดต่อมานะ เพราะไพ่สองไม้เท้าก็เป็นการติดต่อเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการเดินทางมาเจอกัน เขาจะหยิบยกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน คือเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักมาพูดคุยกับคุณ แบบเนียนๆมาค่ะ ซึ่งในตอนนั้นคุณน่าจะทำงานอะไรบางอย่างที่คุณโฟกัสมากๆ แล้วเขาก็เหมือนแบบทำเป็นสนใจอะ ตัวเขาเองอะ เนี่ย เขาคิดถึงคุณมากนะ The Moon เป็นความอ่อนไหว เป็นความอ่อนแอ กลับกันคุณจะมีความนิ่งและความค่อยๆเข้มแข็งอะค่ะ มากๆยิ่งขึ้นกว่าเดิม 5 เหรียญ แต่บางคนทำไมไพ่แบบ6ถ้วย ตอนที่เขากลับมาคุณเหมือนคุณไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันปลอดภัยสำหรับคุณไหมอะ ไพ่6ถ้วยขึ้นมาฮะ ขอดูหน่อย ราชินีถือเหรียญ1ไม้เท้า จากไพ่นะ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเคยมีปัญหากัน เคยทะเลาะกัน เคยไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวเขาจะเข้าหาทางผู้ใหญ่ ทางผู้ใหญ่ของคุณ หรือให้ผู้ใหญ่ของเขาอะค่ะ มาช่วยพูดในการ หนึ่งไม้เท้าเป็นคล้ายๆถ่านไฟเก่าด้วยก็ได้ ปลุกฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลชุดนี้ต่อ เนี่ยการกลับมาคอมมิตเมนต์ การให้สัญญา การกลับมาเป็นครอบครัว โอ้โห การกลับมาเป็นครอบครัว เป็น คือแบบ จิตวิญญาณของคนทั้งสองคนนะคะ สูงขึ้น ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าตัวคุณน่ะ ก้าวไปข้างหน้าเลยนะคะ ถ้ายังไม่กลับมา เพราะว่าอะไร ประตูโอกาสใหม่ๆ เดี๋ยวจะมีเข้ามา ก็โอกาสใหม่ๆ บางทีก็เป็นในตัวเขาด้วยก็ได้อะค่ะ เนี่ยการกลับมายอมคุณน่ะ คุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะ เรามาดูราศีลัคนาดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์นะคะ กุม เมษสิงห์ธนู ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมมากๆ มีนกรกฎพิจิก มีน พิจิก โอ้น้ำมาเยอะ เมถุน โอเคนะคะ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคน ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ